รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะตัวเนี้ยเป็นเดทผ้าไหมสลามนะคะพี่เนื้อผ้าตัวนี้ละเอียดมากๆเลยเนื้อผ้านะคะพี่ลื่นเบาเย็นใส่สบายนะตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้จะผ้าไม่ยืดนะไหมสลาฟอย่างดีเนื้อละเอียดมากๆเลยงานนะคะพี่ของเขาจะเป็นคอกลมแบบนี้นะแล้วก็แขนนะคะพี่ใส่สบายนะตัวเนี้ยพี่ไม่ต้องกลัวนะงานเป็นของสาวอวบนะพี่รุ่นนี้จะมีกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะผ้าสวยมากๆเลยส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆไหมสลับอย่างดีแล้วก็เนื้อผ้าละเอียดมากๆนะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้านะพี่ห้าสิบสองนิ้วค่ะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนิ้วนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆนะ พี่ <coughs> ดูทรงนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่ขอให้โปรนะสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะพี่ตัวนี้ขอจัดให้แค่สองสามเก้าเท่านั้นเป็นชุดเดทไหมสลับอย่างดีนะอกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ตัวนี้สองสามเก้าเท่านั้นพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคุณเข้าใจนะคะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องในที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะเวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวเนี้ยตัวเนี้ยขอเรียกสีเขียวนะมันจะเป็นเขียวออกเขียวมะนาวนะคะพี่แบบนี้นะตัวนี้เรียกสีเขียวนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดสี่สิบเจ็ดนิ้วให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นสีเขียวนะคะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่เป็นน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะพี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีครีมนะคะพี่มันเป็นน้ำตาลอ่อนๆออกครีมนะตัวนี้ให้แค่สองสามเก้าอกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดสี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่สีครีมนะคะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยให้โปรพิเศษแค่สองสามเก้าเท่านั้นสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดรับอย่างดีเลยนะคะพี่เนื้อผ้าละเอียดมากๆเลยตัวนี้อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดสี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่สองสามเก้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะพี่ตัวนี้พื้นเป็นน้ำเงินนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะพี่เป็นน้ำตาลอ่อนๆออกครีมนะตัวนี้นะคะ และสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะพี่เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวตัวนี้จะออกสีเขียวมะนาวนะสำหรับแม่ค้านะตัวนี้นะคะให้แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่ผ้าดีทรงสวยมากๆเลยนะผ้าละเอียดมากๆตัวนี้สองสามเก้าเท่านั้นจ้า